สวัสดีค่ะ เกษตรนอนแว็นนะคะ วันนี้จะมาขออนุญาตแนะนำกลุ่มเรือจำลองไม้สักทอง ที่เกษตรกรนอนแว็นได้ทำอยู่นะคะ เรือจำลองไม้สักทองของเรานั้นได้ผลิต ขึ้นจากไม้สักทอง ที่มีคุณสมบัติที่ดีที่สุด ของไม้ ซึ่งเป็นพญาไม้มงคล วันนี้มีเคล็ดลับดีๆมาฝากทุกท่าน ข้อห้ามของการตั้งเรือ ข้อที่ 1 ห้ามวางเรือไว้ในห้องครัว เพราะว่า ห้องครัวเป็นธาตุไฟ เรือของเราเป็นธาตุน้ำ เมื่อไปอยู่ด้วยกัน ก็จะเกิดการ แย่งพลัง หรือการที่ฮวงจุ้ยไม่ดีเมื่อไฟกับน้ำมาเจอกัน ข้อที่ 2 คือหลังตู้เย็น ตู้เย็นก็เป็นอีกหนึ่งชนิดที่เป็นธาตุไฟ เพราะฉะนั้น ห้ามวางเรือไว้บนหลังตู้เย็น จุดที่แนะนำคือ หน้าเคาน์เตอร์หรือหลังเคาน์เตอร์ ไม่สูงกว่าอกและไม่ต่ำกว่าเอว เพื่อเป็นพลังดึงดูดฮวงจุ้ยที่ดี ให้เข้าสู่ร้านอาหาร ร้านค้า อาคารพาณิชย์ โรงงาน เพื่อเสริมโชคลาภบารมีให้กับทุกท่าน ค่ะ วันนี้เกษตรกรนอนแว็นก็ขอ จบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าผิดพลาดอย่างไร ก็ต้องขออภัยในหน้าที่นี้ด้วยนะคะ เพราะเป็นการเพิ่งลงมาเล่น YouTube ครั้งแรก ในการ อธิบายเรื่องเรือ อาจจะมีการติดขัด หรือพูดไม่สม่ำเสมออย่างไร ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ